สวัสดีครับมื้อนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับมื้อนี้มีผลงานมาให้ชมนะครับ ตัวนี้ เป็นผลงานบ้านๆคือเก่านะครับ ตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบงานบ้านๆนะครับ ก็ฝาก ติดตามผลงานได้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ที่บ่ได้ลงนะครับ ก็เป็นทรงคล้ายๆเก่าครับ เป็นงานบ้านๆงาน ทำมือนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จนะครับก็ยังบ่ทันได้ ลงแลกเกอร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็เลยบ่ทันได้ลงนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นงานประมาณนี้นะครับ เป็นทรงบ้านๆนะครับ ตอนนี้ก็จะ เริ่มมีผลงานให้ชมแล้วนะครับ ต่อไปนี้ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาบ่แพงนะครับ ก็ที่ 3,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบงานบ้านๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ทรงแบบนี้นะครับ งาน บ้านๆนะครับอาจสิบ่ สวยงามคือท่านอื่นนะครับ นี่ยังบ่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ ผมก็ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว มีผลงานใหม่ก็สิลงให้เบิ่งใหม่นะครับ ผมขอบคุณครับ